อ้าวเปิดตัวแรกแหกมานของไอ้เบิ่มเด้อครับตัวผู้งัวเนื้อได้เนาะ
เลี่ยนหอยเลี่ยน
เปิดอย่าเลี้ยนหอยเลี้ยนสำโรงทาบสีขอหรือสำโรงทาบ
โพธิ์ศรีสุวรรณ
โพธิ์ศรีสุวรรณเนาะ เอามาอีกตัวถึงอะไรก่อน
เอามา 7 ตัว
7 ตัวบ่
แม่น
7 ตัวผมจะแจ้งพี่น้องนิดนึงเด้อตอนนี้งัวมันกับราคามันบ่ได้ขึ้นในพี่น้องทางบ้านอย่าสิไปห้องแพงหลายเพราะว่าต้องเข้าใจในห้อยเพิ่นเวลาเพิ่นเอามาเพิ่นเสียค่าน้ำมูกน้ำมันเพิ่น นี่เพิ่นห้องไว้สูงๆนี่
ห้องไว้ซิ
ห้องไว้ให้พี่น้องทางบ้านต่อกันเอานะ 25,000 บาทสองตัวนี่
ครับ
นี่เด้ออีโบดนี่เด้อตัวผู้สายเนื้อสูงเมตร40 38เนาะ
ครับนั่นตัวหนึ่งรอ
สองตัวอุ้ยตัวนี้เนื้อหลายเว้ย
ครับ
ตัวนี้สีแดงตัวนี้สีโบด ทายงัวเนื้อตอนแรกของมือนี้มันสิเป็นงัว เนื้อไอ้พี่น้องครับ เอาเบิ่งกันพี่น้องครับ ต้องขอแสดงความเสียใจครับนี่ห้อยเด้อทั้งกาฬสินธุ์ที่ว่าเพิ่นถือหลอกไปฆาตกรรมชิงทรัพย์ครับผมทั้งพ่อทั้งลูกเลย
ตัวนี้ห้อง9,000
มื้อเช้าเนี่ย อยู่กาฬสินธุ์ตัวนี้9,000 ตัวผู้น้อย
ครับผม เบิ่งเนื้อกันจะดู
เนื้อแข็งอันตันเลยเนาะอ้ายเนาะ
แผ่นนั้นเลย
เออพุ่นน่ะพี่น้องครับ แขนอันตันเลยพี่น้องครับผม มีตัวไอ้
ถูกต้อง
ไล่มาเลยไล่มาเลยผมจะได้ทีเดียวเลยสิไล่บ่โดนพี่น้องเลิกงานเลิกเวียกเลิกงานมา
ตัวนั้นขายแล้วตัวนั้นขายแล้วบ่ต้องลงหรอก
โอ้ตัวนั้นขายเหรอไล่ไปไหนตัวนั้น
ขายนั่นตัวนั้น
มา
เอา 14,500
แพงขึ้นมาหน่อยนึงเนาะรุ่นใหญ่ขึ้นมาหน่อยนึงเนาะ แน่นขึ้นมาหน่อยนึง 14,500นี่ครับสำนี้ 4,500 14,500 บาทครับ ไล่ Facebook มันง่ายตัวมันไม่ต้องไปตัดต่อ จบเลยจบตรงนั้นแล้วก็ยิง 14,500นี่เมื่อไหร่บ่
มาละ
มีเท่านี้
มานี่ดิ
ถามอีกทีตอนไหนแม่ลูกต้นขายอะไรไปไหนขายอะไรไปไหน
ตัวนั้นขายแล้วขายแล้ว ขาย20,000 กว่าบาทนึง
โอ้มาประทันเว้ย
มาว่าท่านนะขายถึก
ขายถึก20,000 กว่า
มันมาถึกมันตัวนั้นมาถือขายถือ
นี่เด้เขารอแค่ไหนนี่ไอ้นี่ต้นนี้อุ้ย โอ้
ไอ้ลงแล้วต้นของเขา
ต้นนี้มันต้น ของเขาบ่เราไปใส่
จากโมโหของไม้ดอก
มาเอาเบอร์มา
0990
0990
152089
152089
แม่น
เอาไหม
0990
ครับ
152089
ครับพี่น้องมื้อนี้เวียดนามบ่มาเด้อพี่น้องคู่แข่งหน่อย
เวียดนามน้ำท่วม
เวียดนามบ่มาเนาะ
มาเล่มาแรงตัวเนี้ย
ฮะ
มาเล่มาแรง
มีแต่มาเลมาแรงมา
มาเลมาแรงใช่ไหม นี่
มาเลฟาดหมดแล้ววัว
ทีมงาน ไม่รู้จะหลับจะนอน
ไม่รู้จะรับแน่นอน
ทีมงานท่ายาง มากี่คนวันนี้
วันนี้มา3 คนเดี๋ยวซื้ออีกสัก 4-5 ตัวจะไปตีหม้อแล้ว
ตีหม้อแล้ว
เน่
ไม่อยู่แล้ว
โอ้โห
ไม่อยู่แล้วบรรยากาศมันให้
สุดยอดสุดยอดครับ ทีมงานจากท่ายางมาแล้วครับ
บรรยากาศมันได้บรรยากาศมัน
บรรยากาศมันได้อะตีหม้อ
หายไป วันนี้ซื้อวัวอะไร
ซื้อวัวตัวผู้
ตีที่แถวนี้ก็ได้หม้อเยอะ
ตัวผู้ตัวเมีย
ซื้อแพงไหม
ก็ซื้อแพงวันนี้ซื้อดันหน่อยเพราะมาเลมาแรงมาเลสั่งมาเยอะ
มาเลยมาแรง
สั่งมาเยอะใช่ไหม
<laughs> มาเลยมาแรง
สั่งยังไง
สั่งมา300 ตัวเอาไซส์แบบรอดหมื่น
รอดหมื่น300 ตัวฟังพี่น้องผมไม่ได้มโนได้นี่นี่ในห้างมานั่งอยู่นี่แล้ววัวตัวเล็กๆนะเราไปทำอะไรกันไปวิ่งป่ะ
วัวตัวเล็กๆถ้าเป็นไทยแลนด์แบบนั้นน่ะเอาไปวิ่งแต่เดี๋ยววัวไทยอีสานเนี่ยมันวิ่งได้น้อยตัว
ไทยแลนด์ ทำไม
วิ่งลานปูนได้อย่างเดียวมันไม่วิ่งกับขี้สาบ
วิ่ง
บ่
แม่นแล้ว
ไอ้วัวที่ลงในคลิปเนี่ยวัวเขาเรียกวัวอะไรอย่างนั้นน่ะ
วัวไทยวัวไทยสายเลือดวัวลาน มันก็เหมือนวัวชนนะสายเลือดวัวชนนะ
เหมือนไก่ชนอย่างนี้ใช่ไหม
แม่นแล้ว
เขาไปหามาจากไหน
เขาก็ผสมกันที่บ้านเพชรบุรีเขาผสมกัน้
โอ ผสมกันใช่ไหม
ครับผม
แล้วแม่พันธุ์แม่บล็อกมันมาจากไหน
ซื้อผมก็ซื้อกันแบบไก่แหละ
ซื้อใช่ไหม โอ้ได้ข้อมูลอีกแบบหนึ่งพี่น้องครับเขาเรียกว่าวัวโบราณใช่ไหม
โบราณ
นี่พี่น้องครับ โอ้แสดงว่าแฟนอยู่บ้านเห็นดีใจนะนี่ออกอากาศอยู่แล้วนี่
ดีใจดิ
ดีใจเลย
เดี๋ยวไปตีหม้อแล้ว
<laughs> เออเสียบอยท่าสิกเนาะท่าสิกเอาโอเคครับทีมงานเดียวกันนี่เลยพี่น้องมีอะไรผมก็ถามเขานั่นแหละถามเขาตลอดเพราะว่า เราเป็นพันธมิตรกันนะเขามีอะไรเขาก็ทักผมนะ ใส่พอมีใส่งัวมีบอ มาเดี๋ยวเราลุกมา
ต่อตัวนี้พ่ออยู่ตัวนี้เวียดกำลังต้องการเลยไซส์เนี้ยถ้าไปส่งมาเลเนี่ยเป็นหมื่นเลยเนี่ย
มาลุกมาลุกมาลุกมาเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว เออมาลุกมาลุกมา
ตัว
ใส่ใส่อยู่ใส่
นี่
ใส่ใส่
มานี่ละ
8,000 ไม่ขาย
มีอีกตัวพอมีอีกตัวมีอีกตัว
หาตัว
ใส่
นี่
มีห้าตัว
ครับ
วัวไทยเด้อพี่น้อง
ไป
ลูกแม่ วัวไทยลูกแม่
ครับ
เย้ว
ลูกตัวเมีย
จากบาทนะ
รถเริ่มเข้าแล้วพี่น้องครับ
แม่เนี่ย
วัวไทยตัวเมีย ลูกจักเดือนละพอเอ้ย
ลูกนี่ได้5 เดือน 6 เดือน
ฮะ
6 เดือน
5-6 เดือนเนาะลูกตัวเมียสีเป็นปักต้านอ่อน
บอกกี่บาทตัวลูกเนี่ยพ่อบอกกี่บาท
ๆลูกมันเท่าไหร่เขาถามนะ
ลูกบอกเท่าไหร่
นี่แม่ลูกนี่ 11,000
ลูกอย่างเดียว700เลยไหมพ่อ
11,000บ่
แม่ลูก
ลูกตัวเดียว11,000
บ่แม่ลูก
แม่ลูกลูกแม่
ครับ
11,000เนี่ยนี่คืองัวไทยกลางเนาะ
ครับ นะครับ
เลี้ยงให้จอยบ่เนาะโอ้ยพี่น้องเลี้ยงงัวใหญ่มันจอยอะไรเด้อพี่น้องครับ
คนเฒ่าเลี้ยง ถือมากันละ
ฮะ
ผมถือมากันมาเป็นว่าแต่ของ
พอเราซื้อมาคือกัน มื้อนี้อากาศมันอบอ้าวเด้อพี่น้องแต่ว่าคืนนี้คือสิตกคักๆเลย คันมันตกแห้งหลายก็ บูดเด้อพี่น้องเอามามื้อเช้าตกแท้ๆล่ะ11,000เอาพออ้าวโคมแรกต่อไปแม่ต่อไป
ที่นี่ว่าเดี๋ยว 8,500
เออว่ะ แม่สาวเครื่องอมพี่น้องครับเครื่องอม ตัวนี้คือสิบ่ค่อยมีลูกเนาะ
มันมีแม่สาว
แม่สาว ปีกว่าที่น้อนี่งวดนี่เนาะปีกับ2 ปีกว่า
ว่าอย่างละ2 ปีละ
สูง1.40 เมตรงัวไทยกลางเนาะ ไทยกลางไทยแลนด์กลางขึ้น ใส่มีอีกบ่พอตัวนี้เท่าไหร่ 8,000 เท่าใดก็
ตัวแดง
8,000 เท่าใด
ตัวนี้8,500
8,500ห้องไว้เนาะ
ครับพ่อ
เอาตัวแดงเอางัวขุนงัวขุน
ตัวแดงกับราคาเดียวครับ
ซ้ำกันบ่กับต้นนี้เนาะ
ครับครับ
8,500
ตัวน้อยน่ะจะขุดเขานะ
ตอนแรกนี่เพิ่นสิเป็นงัวเนื้อได้พี่น้อง
ครับครับ
ครับขากล้องบ่มีพี่น้องมันชัดว่ามันเคลื่อนมันไหวดีบ่ ออกมาจากโกดังแล้วก็เลยแบบว่าแวะมาก่อนอู้ตัวนี้จักบาทนี่
ตัวนี้ว่าเดี๋ยว6,700
6,700
ครับ
6,700สายขุนที่นอตัวนี้เนาะ
ครับ
6,700เอาเมื่อไรรอบเมื่อไรบ่
ครับครับครับเปิดตอนนี้แหละครับ
เรียกมา
ตัว
พูนฟ้าห้องบึมบึมบึมดู <laughs> ห้องบึมบึมไฟ
เรียกไหนนอกนี่เบอร์โทรอยู่นะเพิ่นครับ
เบอร์มา
เบอร์มันอยู่นำเพิ่นเพิ่นเอารถออกไปอยู่ผมมันเลยบ่ฮู้
พี่น้องโทรมาหาไอ เรียกไงเนาะ
ครับ
ไอเลียนเมื่อกี้เด้อ
ครับครับครับ
ไอเลียนฝากเบอร์เด้อ ฝากเบอร์เพิ่นนี่แน่นี่ 0มาอีก 0
เพราะว่าเพิ่นบ่อยู่
0990
0990
152089
152089
แมน
ครับพุ่นจะคล้องพุ่น โอ้โห
โทรมาเลยจะมาสวยหลายเขาจะไปหมด
เออฟ้าห้องบึมบึมเลยพี่น้องเด้อ เฮ้ย มีคนทักมาเนี่ย
ว่าไง เสยเอกโอ้บอยโบราณ
โอ้โหรู้จักเขาไหม
รู้จักดิเสยเอกบ้านหมูพารวยอ่ะ
เอา เหรอ ไม่รู้ดิ เออบ้านหมูพารวยใช่ใช่ ใช่ครับ ไลฟ์สดเลยไม่ YouTube ผมก็มีช่องนี้ไงเพราะว่า ขี้ขลาดไปตัดต่อไง ซัดไปเลยเหรอเพราะว่ามันตัวนี้มันเปิดให้ผมไลฟ์สดได้ไง มันชัดว่าพี่น้องชัดชัดชัดอยู่เนาะสิไปจะซาดิพี่น้อง ไปเบิ่งงัวบังก่อนนะ ไปดูวัวบังดีกว่าวะ เขาหาซื้องัวนี่เอาบ่โดนนี่พี่น้องเพราะว่าฝนห้องบึมๆมาแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้มันขายเลยพี่น้องครับ ไอ้เรียนเราขายไปแล้ว <coughs> นี่อุ้ย ของอาบัง บูฮูอาบังเอามาเยอะเลยว่ะ โอ้ มีแต่คนหูจักเพิ่นตัวนี่อุ้ยการเชื่อมต่อล่าช้าเอ้ยมันกระตุกแล้วพี่น้องหูสึกว่าเน็ตบ่ดีเด้อ เน็ตบ่ค่อยดีแล้ว งัวอาบังงัวอาบัง งัวอาบังจากสีขอ เขากำลังพิจารณาอยู่พี่น้องครับ ส่วนมากจะเป็นงัวไทย ไทยนิดหน่อยนะ มื้อนี้เอาบ่ได้นะพี่น้องเพราะว่ามันสิเฮ็ดมันไอ้ เดี๋ยวเด้อ เน็ตตรงนี้บ่ดีว่ะเน็ตสมปอยน้อยนี่บ่ค่อยดีเลยพี่น้องแม่บางมีงัวกี่ตัว เยอะเลยบ่ มานี่ยางก็ยางมานี่ไหนไหนพี่เสียหน่อยเร็ว
ตัวไหนครับ
ตัวนี้เท่าไหร่นี่
7,000
ตัวน้อยนี่ 7,000 บ่
ซื้อมาแพง
ซื้อไม่แพงใส่อีกอันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
โอ้ยงัวเป็นลายด้วย
เจ็ดตัวลูกพี่
ใส่
หนึ่งสอง
มาเออเจ้าของมาแล้วเนี่ยตัวนี้ตัวเมื่อกี้เอาบัง 7,000 อ่ะ มานี่กันมา
ตัวนี้ห้อง1,100
10,000 บ่
ครับ
ห้องเพื่อขาดเพื่อเหลือเนาะเพื่อต่อเนาะ
ครับผมเพื่อต่อครับ
ตัวนี้ตัวผู้เด้อสายเหนือพี่น้องครับเพื่อขาดเพื่อเหลือเพื่อต่อกันนะพี่น้องครับมาตัวต่อไปไป สีแดงนี่มีตัวผู้หมดเลยบ่
ตัวผู้มาเลยครับสามตัวนี่
สามตัวถึงตัวเท่าไหร่ 7,000ตัวละ7,000
สามตัวนี่ ครับ
แน่
เพื่อต่อ7,000ครับ
เพื่อต่อ7,000เด้อพี่น้องเด้อ7,000ต่อร้อย
7,000เพื่อต่อ
7,000 7,000นี่ เพิ่นว่า7,000เพิ่นว่า7,000เฮ้ย สามตัว7 3 21คำแม่นขายก็สิประมาณ20,000ก็สิขายอยู่จ้ะเนาะสามตัวนี่7 3 21หลอด 20,000ขายอยู่เด้อสามตัวนี่หลอด20,000ขายอยู่ยกเลย
หลอด20,000ก็ขายให้อยู่ครับ
เอา วัวสวยๆวันนี้ ไม่มีครับยังไม่มาวัวสวยมาพรุ่งนี้แต่ว่าถ้าพายุเข้าคืนนี้แหละครับก็คือจบเลยได้ลิเกเลิกเลย ลิเกโอ้แต่วัวสวยๆมีอยู่เดี๋ยวสิไปเบิ่งทั้งหอยบนให้เด้อ งัวหน่อยเมื่อกี้20,000รอดแต่อยู่พี่หน่อยใส่อีกอยู่ใส่ใส่อีก
ขึ้นเลยนะน้องมาเนี่ยครับ
ใส่อีก
คู่นั้นน่ะ13,000
คู่นี้13,000กับตัวละประมาณ ตัวละ6,000ตัวเดียวว่ะเอ้าคู่นี้13,000คู่นี้13,000 งัวหน่อยๆมันจะอยู่ประมาณ6-7,000เนาะงัวเนื้อๆ6จุดเดียวกันนี่มาเลย
ครับ ครับผม ตก 6,000 กว่าบาทครับ
6,000กว่าบาท
ครับ
หลายเรื่องเพิก
ยกคู่
ยกคู เอา วัวหน่อยแพงอยู่ครับแพงอยู่วัวหน่อยแพงอยู่ <laughs> เอาเล่เลือดลอยเล่หัวหยองเลือดลอยเท่าไรเท่านี้
เล่ 14,000
14ตัวแม่เนาะ
เรือต่อครับ
เล่เลือดลอยครับเลือด60-70%พุ่นละหัวมันหยองๆ วัวอ้วนใช่ไหมวัวอ้วนโอเควัวอ้วนวัวอ้วน วัวอ้วน ตัวนี้14,000เนาะเนาะไอ้เนาะตัวนี้14,000วัวอ้วนยังไม่เจอเด้อวัวอ้วนยังไม่มาวัวอ้วนยังไม่มาวัวอ้วนยังไม่มา มีไรเป็นได
ตัวนี้ของเพิ่น
มาเอาเรียกจะมาก่อนเร็ว
087
087
872
872
9209
9209มักโทรมาพี่น้องครับมักชอบโทรมา
ครับผม ของเจ้าของเราไหน
ใส่ มา
ปูพ่อลุง
ไล่ไปไหนพอ ฮะ1850ตัวนี้เด้อ ไทยแท้ ไทยแท้ เนื้อแข็งๆเลย18,500 บาท กัดบัตนาพี่น้องว่าแข่งกัดบัตนาเด้อแนมหาบ่เห็นอยู่ตัวนี้18,500เด้อ18,500มีเลขเบอร์ บ่มีเนาะเอานี่ของเจ้าบ่พอนี่แม่นบ่ แม่นบ่นี่ ผม ใส่เนี่ย
เบิดแล้วนะมื้อนี้สี่ห้า
เสียโตเอานี่หน่อยเท่าไรพอตัวนี้หน่อยนี่
บ่ฮู้งัวไผดอกมา
โอ้เอาประมาณ6,000 7,000พี่น้องครับงวดหน่อยๆเด้อ ครับ มีหยังก็โทรมาหาเพิ่นเอาน่ะ